นักข่าวจะได้ ชาวนาพิจิตรห่วงใยและขอบคุณทหารไทย พี่ออด เราจะได้รับมอบ
ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3นะครับจะได้รับการกล่าวรายงานจากท่านเกษตรจังหวัดคุณ สุรพลทองเที่ยงในกิจกรรมโครงการชาวนาพิจิตรห่วงใยขอบคุณทหารไทยในการมอบ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำใจของพี่น้องเกษตรกรสู่เหล่าทหารกล้าครับ
แจ้งจากกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวปลอดภัยจากสารพิษตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรมีความประสงค์จะมอบข้าวสารปลอดภัยจากสารพิษให้กับทหารกองกำลังกองทัพภาคที่ 3จำนวนทั้งหมด 925 กิโลกรัม กลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวปลอดภัยจากสารพิษตำบลทุ่งใหญ่ มีที่ทำการอยู่บ้านเลขที่ 308 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรสมาชิกในกลุ่มจำนวน 22 คน มีพื้นที่ปลูกข้าวปลอดภัยจากสารพิษจำนวน 450 ไร่ ผลผลิตต่อปีประมาณ 315 ตัน พันธุ์ข้าวที่ปลูกคือพันธุ์ปทุมธานี 1 ข้าวหอมมะลิ 105 ประธานกลุ่มคือนายณรงค์จากกู่จันทร์โดยมีกระบวนการผลิต ที่ใช้สารชีวพันธุ์และปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนการใช้สารเคมีเพื่อลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีความปลอดภัยจากสารพิษมีการวางแผนเชื่อมโยงการตลาดโดยการแปรรูปผลผลิตเป็นข้าวสารเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ข้าวปลอดภัยจากสารพิษที่มอบในวันนี้เป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานี 1และมะลิแดงมอบให้กับ ทหารกองทัพภาคที่ 3เพื่อแสดงความห่วงใยและขอบคุณทหารที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขรักษาความสงบปกป้องอธิปไตยให้กับประชาชนชาวไทย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตรีธนา จารุวัฒน์รองแม่ทัพภาคที่ 3กรุณารับมอบข้าวปลอดภัยจากสารพิษจากกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวปลอดภัยจากสารพิษโดยมีนายณรงค์จากปู่จันทร์ประธานกลุ่มสมาชิกกลุ่มประชาชนผู้ร่วมสมทบจำนวน 950 กิโลกรัมขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับขออนุญาตครับ
ครับเป็นข้าวจาก เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ด้านหน้าด้วยครับท่านครับขออนุญาตเรียนเชิญ ใกล้ๆท่านรองแม่ทัพเลยครับ
ยืน
นี่ ชิดซ้อนหน่อยก็ได้ครับจะได้เห็นภาพกันทั่วหน้าครับอบอุ่นดีครับ ข้าวปลอดภัยจากตำบลทุ่งใหญ่จากน้ำใจของชาวพิจิตรนะครับจะส่งถึงนักรบทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้เราใกล้ชิดสนิทสนมนะครับเห็นท่านผบ.ท่าน รองผู้บัญชาการกองกำลังปรากฏเป็นข่าวอยู่ในพื้นที่ตลอดในลงพื้นที่เยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้เราเหมือนคนครอบครัวเดียวกันกินอยู่ใช้ชีวิตผูกพันนะครับ ทุกสุขร่วมกันปรึกษาร่วมกันพูดคุยนะครับ
เรียบร้อยนะ ครับ ฮะ เอาบัส มาสคอตเหรอ ลุงยอด ใช่ใช่ใช่
ครับเอานี่สัญลักษณ์แทนลุงยอดสั่งรุ่งเรืองเนาะ ไม่น่าเดินกระตอกกระแตะตลอด <laughs> ตามอายุ
กล่าวขอบคุณหน่อยไหม
ครับ ขอบคุณครับขออนุญาตท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3ท่านอยากจะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในช่วงครับ
กองทัพภาคที่ 3ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าวปลอดสารพิษตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนนะครับที่ซื้อข้าวจากชาวนาแล้วก็มามอบให้ ร่วมกับชาวนาของ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรด้วยที่ได้มอบข้าวจำนวนนี้ข้าวจำนวนนี้จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเอาไปให้กองกำลังนเรศวรซึ่งรับผิดชอบชายแดนด้านจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนอีกส่วนหนึ่งจะมอบให้กับกองกำลังผาเมืองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก นะครับโดยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะไปมอบให้กับทางชก.หน่วยเฉพาะกิจยะลานะครับซึ่งมีทหารของกองทัพภาคที่ 3จำนวนประมาณเกือบ 5,000 คนที่ไปอยู่ที่ยะลานะครับก็ข้าวจำนวนนี้จะไปมอบให้ทหารปฏิบัติการที่อยู่ตามแนวชายแดนเหนือสุดและใต้สุดนะครับซึ่งข้าวคุณภาพนี้ถ้าทหารรับประทานไปแล้วก็คงจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสายตาดีที่จะมอง ภัยคุกคามต่างๆที่จะลุกล้ำเข้ามานะครับแล้วก็จะให้ทหารเหล่านั้นได้มีคลิปมาขอบคุณพี่น้องชาวนาของตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างกับกลุ่มผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เห็นความสำคัญตรงจุดนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าตั้งแต่ VDC ครับครับ
ครับ
อ๋อ สนชนะสนช
ขออนุญาต ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3พร้อมท่านผู้ราชการจังหวัดจะร่วมกันตัดริบบิ้นเพื่อที่จะปล่อยขบวนรณรงค์ดอกป๊อปปี้บาน
หนึ่งสอง
กลางใจชาวจังหวัดพิจิตรครับ ใจนะครับแล้วทำการลั่น
ตีลั่นคล้องเพื่อปล่อย
ของครับ
อ้าวเหรอ
จากต่อไปจะเป็นการลั่นของเพื่อที่จะปล่อย
อ๋อ
นะ
เปิดแล้วลั่นคออีกทีหนึ่ง กี่ทีครับกี่ที เอา แค่นี้เหรอ มาจับนะ
เดี๋ยวขออนุญาตช่างภาพได้
กี่ครั้ง สามเหรอ
จับมุมกล้องนะครับเก็บภาพ
เอาเลยนะครับ จะได้เปิดขบวนรถแล้ว
ร่วม200 กิโลนะครับเราก็ทำในวันนี้เพื่อทหารของเรานะครับที่ ลำบากยากเย็นที่อยู่ตามชายแดนนะครับก็อยากให้ทหารนั้นได้กินข้าวกับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีสมองไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะครับ
สายตาดี
สายตาดีด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เราบริจาคข้าวมาร่วมกันนะครับที่
ปี
ทั้ง
ปีหน้า
พี่น้องประชาชนกลุ่มชาวนาและก็ทางท่านกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับท่านสสช.อยู่เคียงคู่กับพี่น้องประชาชนเรานะครับกับชาวนานะครับแกก็ได้สนับสนุนเรื่องการทำข้าวปลอดสารลดต้นทุนเพื่อให้ชาวนานั้นอยู่ได้นะครับถ้ามัวแต่ใช้สารพิษอยู่สารเคมีอยู่นั้นชาวนาก็อยู่ไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องพอทำเสร็จเอาเงินไปให้ร้านปุ๋ยร้านยานะครับถ้าเรามาทำข้าวปลอดสารพิษเพื่อลดต้นทุนนะครับเพื่อเราจะได้ชาวนาจะได้อยู่ยั่งยืนนะครับ ครับ
แล้วก็ป้าบอกปีหน้านี่จะต่อยอดจากโครงการนี้อีกไง
มีค่ะมี แต่ไม่บอกตอนนี้ต้องบอกปีหน้า เพราะว่ามันนาน
ต้องดูผลผลิตก่อน
เพราะว่าคนพูดก็ได้เสียงเปล่าเลย
ข้าวมาน้ำดีข้าวดีก็
แต่ถ้าเราอยู่คือเราก็ต้องมีเงิน
แต่ถ้ามีการแปรรูปแล้วก็จำหน่ายกันเองแบบนี้กับการที่เราขายเป็นข้าวเปลือกเนี่ย
แปรรูป
มูลค่า
แปรรูปดีกว่าค่ะแล้วก็ชาวนาก็จะ
วันนี้เกษตรพาณิชย์จังหวัดหน่วยงานราชการได้เข้ามาส่งเสริมด้วยไหม
ตอนนี้ยังค่ะ แต่ต่อไปข้างหน้าก็ต้องมีค่ะ
นะวันนี้ออกช่อง 5 ออกทีวีไปหลายสื่อก็คงจะมีการตื่นตัวขึ้นนะ
ค่ะ
ก็มีนะครับหน่วยงานนะครับหน่วยงานราชการก็มีทั้งเกษตรจังหวัดและเกษตรอำเภอนะครับของอำเภอโพธิ์ทับช้างให้ความสำคัญให้ไปดูแลกับพี่น้องเราที่เราทำข้าวปลอดสารนะครับแล้วทางพาณิชย์นะครับผมก็เคยได้ประชุมกับพาณิชย์เขาก็ให้ความร่วมมืออยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาก็หาช่องทางที่ว่า
เดี๋ยวชาวนาถ่ายรูปกับพี่มึงนะ
จะให้เราขายข้าวได้นะครับแล้วก็ซึ่งต้องขอบคุณทั้งท่านอาจารย์นะครับอาจารย์ที่ไปสอนทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับที่ไป สอนทำน้ำหมักชีวภาพนะครับซึ่งมีอาจารย์จักรพฤกษ์บรรเจิดกิจและอาจารย์วันลบชื่นชัยนะครับซึ่งไปตั้งศูนย์เป็นวิทยาลัยชาวนาที่ตำบลทุ่งใหญ่นะครับเนื่องจากว่ามันมีสองแห่งนะครับแห่งแรกนั้นที่อำเภอวชิระนะครับบ้านนิคมนั้นเป็นรุ่นพี่แต่รุ่นตำบลทุ่งใหญ่นั้นเป็นรุ่นน้องนะครับถ้าไม่มีอาจารย์เหล่านี้ เราก็ไม่รู้จะหนไปหาหนทางไหนนะครับซึ่งจากที่ผม ไม่เคย ถนัดในเรื่องการทำนานะครับผมนั้นเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ นะครับพอดีแล้วบังเอิญได้มาเป็นผู้นำนะครับได้มาเป็นกำนันนะครับก็เลยมองเห็นว่าเราต้องทำประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวนาเรานะครับผมก็เลยได้นำทางเองเลยนะครับปฏิบัติด้วยตัวเองก่อนเพื่อนำทางให้กับพี่น้องเราได้เห็นว่าทำเกษตร ทำเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์นั้นมันได้ผลนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ถ้าเราไม่นำทางก่อนก็ไม่มีคนที่จะมาทำนะครับแล้วผมก็ต้องนำทางด้วยแล้วก็เรื่องการหญ้าคะนานะครับหญ้าคะนาที่เราทำมานั้นผมก็จะตัดเองนะครับตัดเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ทำนานั้นคนทำตามเยอะแล้วนะครับเนื่องจากบางคนลูกบ้านบางคนก็บอกว่าทำไมกำนันไม่มาตัดให้เลยทำไมไม่ใช้ยาฉีดผมบอกว่าออกกำลังกาย <laughs> แล้วพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งก็ทำเหมือนกันอันนั้นผมก็เลยไปตัดคะนาให้เหมือนกันนะครับตัดเพื่อจะเป็นแนวทางที่จะให้เขาได้ดูว่าทำแล้วตัดแล้วมันจะดูแล้วมันสวยงามแล้วมัน ไม่กระทบกับข้าวเราด้วยนะครับที่เราต้องทำเองนั้น ส่วนใหญ่แล้วผมก็ ปกครองอยู่19หมู่บ้านนะครับ19หมู่บ้านก็มีทั้งผู้ใหญ่นะครับผมจะแนะนำเอาผู้ใหญ่ก่อนเอาผู้นำก่อนเอามาทำแนวทางก่อนถ้าผู้ใหญ่มาทำแล้ว ลูกบ้านมันก็ต้องทำตามนะครับลูกบ้านก็ต้องทำตามเราพอลูกบ้านทำตามแล้วอีกหน่อยเราก็ได้แต่ไปดูแลเองนะครับ พื้นนาที่ผมให้เขาทำนั้นผมจะไปตรวจดูแลอยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะอาจารย์จะไปสอนทุกวันพุธ แล้วก็เราก็จะชวนอาจารย์ไปดูแปลงนู้นดูแปลงนี้เป็นยังไงแล้วก็หาทางแก้ไขเพื่อจะให้มันดีนะครับเนื่องจากว่า พม.นะครับพม.ของจังหวัดพิจิตรจะให้ความสนับสนุนเป็นอย่าง นะครับของพัฒนาสังคมของมนุษย์ของพิจิตรนะครับ ให้การสนับสนุนดูแลกลุ่มชาวนาอย่างดีนะครับ ถ้าไม่มีเขาเหล่านี้ผมก็ไม่รู้จะไปยังไงนะครับ แต่เนื่องจากว่าอาจารย์ไปสอนแล้ว ตอนนี้ชาวนามีแนวคิดนะครับแนวคิดที่จะหมักน้ำหมักที่จะใช้เองนะครับ ก็จะมองดูว่าวัชพืชตัวไหนที่มันอุดมสมบูรณ์เราควรเอามาหมักแล้วมาใช้แล้วมันจะได้ผลไหมตอนนี้ก็มีพัฒนาการขึ้นเยอะนะครับและปีหน้าก็จะพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปีหน้าหวังว่าชาวนาตำบลทุ่งใหญ่นั้นคงจะขยายเยอะกว่านี้นะครับ ครับ ผม
ขอบคุณมากครับ
มีเล่มอยู่ ผมมีเล่มอยู่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกภาพหนึ่งนะคะ
น้ำใจ
หนึ่งสอง
มันทำแต่น้ำใจดี
<laughs>
<laughs>